ยาสีฟันสูตรพิเศษ นี่ครับ ไม่ต้องแปรงฟันนี่คือยาสีฟันขนาดแท้ ก็คือใช้ยาเส้น เคล็ดลับอายุยืน ตาก็จะอมยาเส้น มันก็ช่วยเรื่องของการฆ่าเชื้อในปาก ตัวยาเส้นเนี่ยนะยาสูบอะ แต่เป็นต้นยาเนี่ยต้องปลูกเองนะตาเขาปลูกอยู่ตรงนู้น ยายสีปลูกเองซอยเองตากเองเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีพวกสารพิษใดๆ เนี่ยจะใช้เป็นยาเพราะฉะนั้นคนที่เขากินหมากเขาจะไม่แปรงฟันก็เพราะว่าใช้ตัวยาเส้นนี้แหละ สีฟันแล้วก็พอสีเสร็จก็จะยัดไว้ตรงมุมปาก มันจะช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้ออะไรที่อยู่ในปากเนี่ย ทำให้ไม่มีกลิ่นปากด้วยแสดงว่ายาเส้นนี้ มีตัวยา ภูมิปัญญา